น้องๆดูนะครับ สวัสดีครับผม Nutsamma ครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่นครนายกครับผม
เย
เราจะมาล่องแก่งอะครับ
้
จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยครับผม ทุกคนข้างหน้าจะ adventure กันแล้วครับผม น้ำเริ่มแรงแล้ว
เฮ้ยเริ่มสนุกแล้วค่ะสนุกแล้ว
ไป ต้น
เชียร์นะ
โอ้ทุกคนครับตอนนี้เรามาอยู่กับ
ไม่เอานะไม่เอานะ
กลางหินแล้ว
เก็บไก่กับเต่าดอก
โอ้แม่สาวน้อย ดูสิ เราเจออะไร
ว่าไง
ว่าไง
ว่าไงนะ
เราเจอตัวอะไรไม่รู้ครับ ลองตบดูไปที
ก่อนนะ
นี่กูเอง
หนึ่ง อ๋อ
นี่กูเพื่อนมึงเองนะ
แล
เหี้ยอะไรเนี่ย
้ว โอ้ ย โอ้ย
มึงไม่ใช่ห่วงคนข้างหลัง คนข้างหลังตายห่ากันหมดแล้ว
โอ้ย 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 คลื่นแรงมากทุกคน
ไอ้นี่ ในนี้ก็มีคนว่ายน้ำไม่เป็นเยอะนะ
หนึ่งไป
ตอน
ไอ้ไม้ไป
ไม่กูกลัว
ไป
ไม่เอากูกลัวความสูง
น้องๆหนูๆดูนะครับ คนไม่กล้า
ไม่เอา
นี่ดูสนุกมะสนุกมะไป
ฮะ
สนุกมะ
เสียว
เฮ้ย ต้นสนุกปะ
นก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 
นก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 
เดี๋ยวพี่เล่นให้ดู
ม่วงน้ำหายไปเลย ไอ้นัทกูขอให้โทรศัพท์มึงด้วย
ครับอีกรอบหนึ่งคราวนี้มากันแบบ4 คนเลย
นี่ครบแก๊งครบแก๊งครบแก๊ง
รวดเดียว เอานะ นับนะ เอานะ3 2 1ไป
อ้าว
สุดยอด
ถึงโอ้ เราคงต้องจากกันตรงนี้แหละ
โอเคครับ เดี๋ยวผมกับปายจะ
ไปนู่น
ลอยน้ำไปขึ้นเรือตรงนู้นครับ
ใช่
ปล่อยต้นกับมายไปตรงนี้
เราคงต้องจากลากันแล้วล่ะนะ
ไปเจอกันตรงนู้น
ไปเลย
See you โอ้ย เออ
ไม่นะลงแม่นหาย
เจอกันเว้ย
เจอกัน
ทุกคนมันไปแล้วอ่ะมันหนีอ่ะ
หนีแล้วอ่ะ
เหี้ยโคตรสบายอ่ะ ไอ้นัทไปทางกุนเชียงแล้ว
อ้าว ตามเข้ามาไม่พายพี่อ่ะ ไอ้ต้นมันเจอกูพายอ่ะอู้ไอ้เหี้ย
ไอ้สัส
รีวิวจากพาข้างหน้าน้อง น้องมาที่ด้วย
พวกมันดูมันดี
ดูมันดี
โอ้โห อะไรเนี่ย
มาดูบุ๋มบุ๋มหน่อย
ปล่อยให้ปลาดุกกับกอล่ามไปว่ายน้ำเหรอ
ปลาดุกแอนกอลัม ปลาดุกครับ
โอ้ยนัด หลังกู ไอ้นัทว่าชากุนเชียงแข่งกูเปล่า
กันเชียง
น้องตัดนะใส่มันให้หน่อยดิ เอาหนักๆเลยเนาะ
ไอ้ป้าเดี๋ยวจะคิวแดกนะมึง
อะไร อีป้ายกูจับหน้ามึงอ่ะ
โอ้ย
เออ
ไอ้ต้นมันยังกดถ่ายอยู่ใช่ไหมดูดิ
ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่
โอเค สนุกสนุก
ไม่ป้าทำนี่สวยว่ะ
เดี๋ยวหาที่ไป อ้าวแล้วเราจะไปลงไหนวะ
ฮะ ตรงนู้นเดี๋ยวเขาแล่เรา
ชิดซ้ายไปเลย
เดี๋ยวเราจะปล่อยพวกเขาทิ้งไว้ดีกว่า เราโฟกัสข้างหน้าดีกว่า
ควายเดินน่ารักน่ารักของเราดีกว่ากับพี โอ้ยอี
<laughs> ตัวเล็กแต่กระซีดอ่ะ
ตัวเล็กแต่กระซิบอ่ะตัวเล็กแต่กระซิบอ่ะ
ทุกคนดูดิ เหมือนเต่าเลยอ่ะ
คอลัมน์ปลาดุกไป
เนี่ย กอลัม
แอน
ปลาดุก
เฮ้ยกระทงเผื่อมีตังค์นี้เนี่ย พี่เจที่พักเราแล้ว
โอ้โห อยู่ไกลมากเลย เหมือนอะไรเลยอุ้ยมาอยู่ไกล ไกลอ่ะ เรามาไวอ่ะ
หมาเมาหมาเมา
เออว่ะ
โอ้น้องหนักใครตัวหนักวะ ไอ้นั่นหรือเปล่าอ้วน
ฮะ
หมาเมาหมาเมา นี่ที่พักเรานี่หว่า
คือที่พักเรานะครับ สวัสดีพี่ไม้สวัสดีครับ
ทักทายกล้องเลยค่ะพี่หมายพ่อทักทายกล้องหน่อย
ชูสองนิ้วหน่อยพี่ไม้ย่า
ลอยคออยู่
ลอยคออยู่กันนะครับ พักเรา ดูพวกมันสิ
ลมแดดก็ไม่ช่วย ขับช้าจังมัน
ลอยสนุกกว่า
น้ำมันพัดเดี๋ยวพี่หมายใช่ไหม
เออ เอาคนนั้นติดใจเลยไม่อยากมาเลย
<laughs>
เขาดูกับกอลัมดูดิ แหวนของข้าบุ๋ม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  เข้ามุมเข้ามุมน้องน้อง
ไอ้ปายโบกมือให้กล้องหน่อย
มันบุ่มบุ่มไอ้ปลายอ่ะ
ปลาดุกใส่แว่น
เขาไม่ได้ นะจับนะ
เออนะตีขาตีขาเออ
จับนัด
ยูทูบเบอร์ชื่อดัง ตายคาน้ำ
ไปค่ะน้ำไปกี่น้ำ
สุดยอดครับ
อ้าว
ลึกปะวะตรงนั้น
พวกมึงไปอยู่ด้วยกันแล้วพวกมึงมาร้องอย่างเงี้ย
ต่อไปยัง
ปะ
กูเหมือนเต่าเลยอะ
มา หรือว่าจะไม่รอดแล้วทุกคน
รอแล้วติด
รอดแล้ว
อ่ะพี่ลองกินไข่ทั้ง
โอ้ย สุดยอด ต้น ดูนี่นะ
ไม่พายไม่พายไม่พาย500 500เฮีย
ไม้พายสำคัญที่สุด
ไอ้สัตว์ ตกไปเถอะ
ไปเรือ
เดี๋ยวอุ้ย
ขึ้นไม่ได้อะ
อ่ะต้นอ่ะฝากด้วย
ได้เลย
ฝากเอ๊ะไปฝากถือแป๊บนึงดิ
ไว้กูอยากตีลังกาลงอ่ะ
เรามานอนเล่นๆสบายๆกันดีกว่า
ใช่
น้องๆดูนะครับ
เอ้ยพี่หันหลังเดี๋ยวผมดึงขึ้นให้
อ๋อเหรอ อุ้ย เอาตื่นแล้วนี่หว่า
ใจเย็นพี่ไม่ต้องจับทั้งนั้นหนึ่งสองสาม
น้องน้องน้องพี่ขึ้นไม่ได้ว่ะ
ใจเย็นพี่ใจเย็นตรงนี้ไม่ติดตรงนี้ไม่ติดทางนี้ หนึ่งสองสาม
ไอ้สัตว์
โอเคน้องพี่ขอบคุณมาก
ไม่แล้วมึงลง
เจ็บไหมเจ็บ
ไอ้ปายแล้วมึงลงมาทำไม
ไอ้ที่นี่มันเอากูลงอ่ะอันนี้ตื้นเหรอ กูจะโดดลง
เราโดดเลย
ไอ้นัท Nutsammaบ๊ายบายน่าจะเป็นคิวท้ายของมึงแล้วล่ะ
โดดลงมาขาคุณนึกว่าแตกอีกแล้ว
ทุกคนครับตอนนี้เราก็อยู่กับช่องแบร์นัท ตอนนี้ผมก็ได้มาเจอเต่าตัวหนึ่งมาอ
มานี่หน่อยมานี่หน่อยเต่ามานี่หน่อยเต่ามานี่หน่อย
ยู่ข้างแพของเรา มานี่หน่อย
เรา
เต่านัท
เฮ้ยอย่าน้องข้างหน้าเฮ้ยอย่าน้องข้างหน้า
เต่านัทเต่านัท
ทำไมวะ
หายใจไม่ออก
ว่าไงเต่านัทมาทำอะไรอ่ะ เอาซากุระไหม
เฮ้ยไอ้ไม้
ไม่
หายใจไม่ออกเฮ้ย
ได้เวลาที่กูต้องไป
ไม่ได้สั่น
น้องๆดูหนูก็ดูพี่ไว้นะครับ
บอกไงวะ
เพราะพอดีว่าพี่เนี่ยเป็นแชมป์ว่ายน้ำเก่าโอลิมปิกซีเกม ไม่เข้าวะ
ลึกอยู่ขากูไม่ถึง
โอเค
ดูนะน้องๆดูนะ
เอ้ย
ลึกวะลึกใช่ไหม
ขากูหายไปไหนวะ
นัดดำน้ำดิ ไอ้ไปแย่ทำเหมือนนั้น
นี่นะครับแชมป์ดังดำน้ำ ไปแข่งชิงแชมป์โลกมา10 วันนะครับ ดำน้ำไป10 วัน
ไอ้นั่นมันตกลกเลยวะ
วันที่11ไม่ขึ้นแล้ว โอ้ โอ้ อยู่ข้างบนก็เหมือนอยู่ข้างล่าง
เออค่ะมาด้านนี้แล้วมึง
ฮะ
มึงผัดน้ำมาด้านนี้ ทำไมมึงถึงไม่ลงวะ
ฮะไม่เอาอ่ะ
เพราะว่ามึงยังรักชีวิตมึงใช่ไหม
ใช่แล้ว
พวกกูยังมีกิจการที่ต้องทำอยู่
<laughs>
พวกกูยังต้องขายลูกชิ้นอยู่
ไอ้ปายกูต้องกลับบ้านไปขายลูกชิ้นเออโอ้โอ้
ลืมบอกว่าพี่ลืมบอก
เอ้ย
เออเนาะ
เฮ้ยไม่น้องล่วงมึงก็จบนะ
เออ
เฮ้ยรอกูด้วยรอกูด้วย
หัวเกือบแตก
เองไม่ถ่ายอ่ะค่ะ
นี่นะแบบซูมแบบ
เฮ้ยขอไอ้นี่หน่อยดิ ไอ้ไม้หายใจไม่ออก
เป็นลองตีไหนอ่ะ ไอ้นัททีนึงอดได้เลยนะ
ฮู้
ช่วงนี้มันลอยเหรอวะ ไอ้ต้นมันก็ลงมาดิ
โอ้ วิวโคตรดีทุกคน
พี่กำลังกระโดด
ไม่มัน
มีความสุขมีความสุข
ปีนต่อ ไปหาพี่ต่อต่อ
พี่ลองต้นไม้นะพี่ถ่าย
เฮ้ย ไอ้ปลาช่วยด้วย ปลาเฮล รอกูด้วย
น้องไหนบอกจะบอกก่อน
น้อง
น้องโก
อย่าดึงกูไอ้ไป
น้องลืมตลอดแหละ ไม่หยุดที่จะต่อยหน้าเพื่อนที่โชว์ ใครอ่ะ ใครจะต่อยใคร ไอคนที่เพิ่งลงไปตะกี้กับไอเหี้ยแว่นนั่น
คนยูทูบเบอร์เลยนะอะ
กูเคยไอ้นี่นะเว้ยปายมึงจับไว้นั้นน่ะเวลากูไอ้นี่อะแม่งแบบสปาน้ำอ่ะแล้วก็จะมีแบบ
ปลามา
โอ้ยน้ำเข้าหู
ปลามาต่อตีนอ่ะ
เออป่ะ
บุ้ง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 
เฮ้ยไอ้ต้นช่วยกูด้วย
ทำให้หน่อยดิ
ได้เลยเพื่อนนะ
เฮ้ยไอ้ไปต่อตีนกูแล้ว
จับกูที จับกูหน่อยต้น
จะสาดน้ำแล้วนะพี่
ตัดน้ำแล้ว
นัดจับโอ๊ะ
ต้นจับกูที
นัดจับไว้
เอ้ยนัดกูจับหัวมึงแล้วนัด
เฮ้ยเอาโทรศัพท์ก่อนกูทีหลัง
กูทีหลัง
งั้นปล่อยไว้ตรงนี้แหละ งั้นปล่อยไว้
ที่ปิดไงวะปิดไงวะโหกล้องอันนั้นแม่งปิด